กองทัพต้องเดินด้วยกาแฟนะครับผม เราก็เลยแวะมานี่ก่อนเลยนี่ Louisiana Coffee จำเป็นต้องกินกาแฟก่อน ไม่งั้นทำงานไม่ได้ อ่ะ และนี่คือบูธของ Thermaltake คือ เงินหนาขนาดไหนไม่รู้อะแต่ว่าเขาจัดอยู่ตรงหน้างานอย่างเงี้ยทุกปีแล้วบูธใหญ่ตลอด ใหญ่ตลอดทุกปี คือแล้วปีนี้เนี่ยเขามาแบบ มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ จักรยานที่เป็นแบรนด์ที่เขาถือเอาไว้นะ เพราะแบรนด์ที่เขาถือเอาไว้จริงๆแล้วมีหลายแบรนด์เนี่ยอันนี้จักรยานยี่ห้อไทม์ แล้วก็ที่เขาถือจริงๆแล้วที่ดังๆก็ Wilier เนอะ Wilier ยังเดินไปไม่เจอนะอันนี้ยี่ห้อมูด Tommasini นี่ Tommasini อันนี้ Tommasini รุ่น Techno ตัวนี้โหย คันนี้สวยจังเลยอ่ะ คันนี้มันเป็น สีเขียวด้านอ่ะแล้วก็แบบตัดกับเงาอ่ะคันนี้สวยจังเลย สวยมาก อะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ Tommasini รุ่น Fire โอ้ยบรา <laughs> เราชอบคือเวลาผมชอบแบรนด์ไหนผมก็จะติดกับแบรนด์นั้นนะเนาะก็เข้าใจผมละกัน <laughs> อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะชื่อว่าสตันไซไม่ใช่ดิมันชื่ออะไรนะ String เหรอ String หรือสตัน String Cycle ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเป็นแบรนด์เบลเยียมนะครับผมราคาก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูราคาประมาณนี้ เห็นไหม 138,000ตีเป็นเงินไทยก็138,000นั่นแหละประมาณนั้นเพราะว่าเงินไต้หวันเนี่ยเงินไทยเนี่ยราคาใกล้ๆกันนะครับผมString นะน่าจะอ่านว่า String Cycle ส่วนมีอีกรุ่นหนึ่ง ผมไม่แน่ใจมันแตกต่างกันยังไงมั่งนะเพราะยังไม่เคยศึกษาเลยสำหรับตัวนี้แต่ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 40,000 ด้านบนนี่อยู่ที่ 40,000 อ๋อไม่ใช่สิ ไอ้ด้านอุ้ยผมกำลังงงอ่ะนะ ไอ้ตัวที่มีชุดเกียร์ตัวด้านล่างเนี่ย 40,000 ตัวเนี้ย 40,000 น่าจะใช่ตัวนี้น่าจะ 40,000 หรือไม่ก็ผมก็ผิดเนี่ยแหละอ่ะช่างมัน <laughs> ช่างมันเป็นตัวที่โชว์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือตัวนี้นี่ เป็นแบรนด์ของ Thermaltake เอง <laughs> คันนี้เนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับผมเป็นไทเทเนียมล้อคาร์บอนตะเกียบผมเดาว่าคาร์บอนนะ แล้วก็เป็น integrate ทั้งหมด integrate ทั้งหมดก็คือไม่มีสายระเกะระกะลงมาเลยนี่เห็นไหม เท่าที่คุยรู้สึกว่าคันนี้200,000ขึ้น 200,000ขึ้น เป็นแบรนด์ high-end เลยล่ะเป็นแบรนด์ high-end เลยล่ะ Thermaltake เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาทำจักรยาน mini velo มาขายเองแล้วในชื่อแบรนด์ Thermaltake เองเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้รู้สึกว่าเขาบอกว่าวันก่อนนู้นเมื่อวานที่ผมเพิ่งคุยกับเขาเอง คันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณสัก5ไม่รู้ว่า60,000 70,000มั้งจำไม่ผิดแต่เป็น chromoly นะคันนี้เป็น chromoly เป็น integrate เหมือนกันซ่อนสายเหมือนกัน ใช้ชุดขับ SRAM Rival อย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยนะครับอยู่มาสัก70,000ล้อคาร์บอนแน่นอนแหละ หล่อนะคันนี้ถือว่าหล่อใช้ได้เลยเท่เท่ เป็น chromoly ด้วยผมว่าเจ้าของแบรนด์ชื่อว่าคุณเคนนี่ วันเคยเจออยู่เขาก็จะชอบแนวนี้มาก แล้วก็มีเนี่ยไอ้กระเป๋าใส่ Brompton ใส่อะไรอย่างเงี้ยเท่โอ้โหไม่ธรรมดา หลายๆคนถามผมนะว่าหมวกที่ผมใช้อ่ะยี่ห้ออะไร มันคือยี่ห้อนี้เลย Thousand เหมือนกับ Thousand Island อ่ะ Thousand มันเป็นหมวกที่ผมว่ามันใช้แล้วดีนะสบายคือต้องบอกว่ามันมีไซส์ใหญ่ให้ผมเนี่ยผมก็ซื้อมาใส่นั่นแหละว่าง่ายๆ แต่ราคาไม่ถูกหรอกราคาสูงเป็นหมวกแนวไลฟ์สไตล์ จะเป็นมี2รุ่นไอ้ตัวนี้จะถูกกว่าหน่อยตัวนี้น่าจะถ้าเกิดขายในเมืองไทยผมว่าน่าจะตกอยู่มาสัก 6,000-7,000 บาท แต่ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณสักเกือบหมื่นนะครับผม มันเป็นหมวกแนวไลฟ์สไตล์ที่ผมว่ามันเท่ <laughs> มันเท่มาก ถ้าเกิดอยากได้จริงๆเนี่ยสั่งผ่านผมได้นะผมสั่งให้แต่ต้อง ทำใจกับราคามานิดนึงนะถ้าเกิดโอเคกับราคาเนี่ยผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว <laughs> สั่งให้ได้แน่นอนเขาก็ยังมีแบบอย่างอื่นด้วยนะมีถุงมือแบบแนวแบบวินเทจวินเทจอย่างเงี้ยเท่ดี สำหรับ Thousand นะ อันนี้เป็นบูธของ Brooks England นี่ คือ มันจะอยู่ใน บูธของ Thermaltake นะครับผมซึ่งเขาเหมือนกับเป็นเหมือนกับ distributor ของ Brooks ในโซนเอเชียนี้ เราไม่รู้ว่าระบบเป็นยังไงนะไม่อยากพูดเยอะ <laughs> ผมงงๆอยู่เหมือนกันแต่ว่า ส่วนใหญ่ Brooks เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นแบรนด์จาก เบาะที่ผมชอบมากอยู่แล้ว ชอบขนาดไหนชอบจนว่า ลูกชายผมชื่อ Brooks แล้วก็นี่คือ B17 Special มันดีสุดแล้วล่ะ ตั้งแต่ใช้มา B17 Simple ง่ายๆแต่ดี ง่าย แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไม่อยากแบบ เขาเรียกว่าไม่อยากให้ มัน อยากให้นิ่มเร็วๆหน่อยอ่ะซื้อตัว B17 Craft อ่ะตัวเนี้ยที่มีเจาะรูตรงกลางเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะนิ่มเร็วขึ้นนะครับผมมันจะนิ่มเร็วแล้วก็สบายขึ้นแล้วถ้าเกิดใครที่ไม่อยากดูแลเยอะ อยากที่จะบอกว่า ใช้ไป ไม่อยากที่จะต้องแบบกลัวหนังมันพังก็จัดตัวแคมเบียมก็ได้ ตัวแคมเบียมเนี่ยง่ายใช้งานง่าย ผมว่าดีผมว่าดีแล้วก็ยังมีตัว ชุดอุปกรณ์ตัวรัดขากางเกงไม่รู้จะเอาไปทำไม <laughs> หลายๆอย่างนะของเยอะอยู่ อันนี้เป็นจักรยานพับอีกตัวหนึ่งนะชื่อว่า เฮริกผมจำไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ เบลเยียมเหมือนกันหรืออะไรประมาณนี้ผมจำไม่ได้ราคาก็โหดอยู่แล้ว 165,000 165,000คุณจะได้อะไรมั่งกับ 165,000แน่นอนเมื่อวานนี้ผมได้ลองปั่น <laughs> เมื่อวานผมได้ลองปั่นแล้วมันก็ปั่นดีนะใช้ได้อยู่ เวลาพับก็ทำได้เล็กพอสมควรด้วยดูเนียนกริบเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เวลา ใช้จริงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นแน่นแบบแน่นไม่ธรรมดา ลองไปปั่นมาดูแล้วมันแน่นแน่นมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงจะมีรุ่นที่แบบแพงขึ้นอ่ะแต่ตัวอย่างเงี้ยต้องบอกว่า ถ้าเกิดขายที่เนี่ย 165,000เนี่ย ไปในเมืองไทยผมว่ามันต้องมีสัก 180,000 190,000อ่ะ หรือไม่ก็ 200,000อ่ะเพราะฉะนั้น คิดว่าไม่น่าจะมีใครเอาเข้านะสำหรับตัวนี้ <laughs> ราคาจะแอบสูงไปนิดหนึ่ง มัดออฟ ยังมีคนเอาเข้าอยู่ไหมอ่ะ ผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ดูแลรักษาเบรกเกียร์น้ำมันหยอดโซ่ตัวนี้ดีมากๆดีที่สุดละในตลาดตั้งแต่เคยใช้มา แต่มีคนนำเข้าอยู่ไหม ถ้าเกิดมีก็ดีนะ ผมว่ามัน ของที่เขา ให้มาเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรนะทั้งอุปกรณ์การล้างการอะไรพวกเนี้ย มันครบ แล้วมันดีดีจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยซิลิคอนชายเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยที่ร้านใช้ขัดเคลือบ โหอันนี้นี่คือจบเลยนะทีเดียวจบเลย ปกติทุกปีนะเวลามางานประเภทเนี้ยผมจะยังพอจับเทรนด์ได้นะว่าแบบ เทรนด์ปีนี้ไปทางสีนี้เทรนด์ปีนี้ไปทาง cargo bike เทรนด์ปีนี้ไปทาง e-bike เฮ้ยปีนี้ผมจับเทรนด์อะไรไม่ได้เลยพูดตรงๆงงคือหลากหลายมากต้องบอกว่าปีนี้หลากหลายมาก อาจจะเป็นเพราะตลาดโลกเงียบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันก็เลยไม่ได้มีอะไรแบบใหม่ๆตุ้มตามตุ้มตามไปเป็นอินโนเวชันที่มัน แบบแปลกๆอะที่เราจะเจอกันอะ ก็เข้าใจได้แหละ ตลาดเมืองไทยยังเงียบเลย อันนี้คือยี่ห้ออย่าง Control Tech นะครับผม คิดว่าเราคงจะไม่ได้เห็นอุปกรณ์รถพับใน Control Tech อีก สักระยะนานๆ ยาวๆ ไกลๆ แต่มันก็นะทำใจอ่ะ ผมว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากนะ แต่ทำไมมันหายไปจากตลาดขนาดนี้ก็ไม่รู้ ก็ทำใจไปแล้วกันอ่ะ อันนี้ต้องบอกเป็นบูธแห่งความภูมิใจของคนไต้หวันนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Pacific Cycle ซึ่ง Pacific Cycle เนี่ยเขาจะถือแบรนด์อย่างเช่น Move Carry Me Leash Birdie พวกเนี้ยแบรนด์ที่หลักๆที่คนรู้จักส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น Birdie เนาะโดยที่ Pacific Cycle เขาจะถือแบรนด์พวกนี้เอาไว้แล้วเขาผมไม่สามารถพูดได้หรอกว่าเขาทำเองเขาเป็นยังไงนะ เป็นแบบมีโรงงานหรือขนาดไหน แต่มันมีคันหนึ่งที่ผมเตะตาตั้งแต่เมื่อวาน คือคันนี้ ODB เนี่ย <laughs> หน้าตามดูน่ารักเนาะผมเชื่อว่าน้ำหนักเบามากๆ เบามากๆ เป็น single speed ปั่นง่ายๆ หน้าตาดูดีมาก แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าดูดี ไม่กล้าไปยกของเขาด้วย แล้วก็ Carry Me เนี่ยมีขายในเมืองไทย แต่ใครที่จะปั่น Carry Me ก็รู้แหละ มันเหนื่อยหน่อยอ่ะ มันต้องแบบซอยขายิกอ่ะ <laughs> ซอยขายิกแบบไม่ธรรมดา แล้วก็แบรนด์ที่เขาถือเนี่ยแบบตัวหลักๆของเขาคงจะหนีไม่พ้น Birdy นะ Birdy เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แต่ก่อนในเมืองไทยเนี่ยเขาขายกันพอสมควรนะ แต่ตั้งแต่ช่วงหลังเนี่ยผมเห็นน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่า Birdy ยังยืนยันที่จะใช้ล้อ 18 นิ้วอยู่หรือเปล่า เพราะตัวเลือกยาง 18 นิ้วในเมืองไทยอ่ะมันอาจจะน้อยหน่อยเนาะ ใครปั่น Birdy จะรู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาเรื่องนี้กับหลักอานด้วย หลักอานผมจำไม่ได้ว่ารู้สึกไซส์34 มั้ง 34 มันห่างกับ Dahon นิดเดียวอ่ะ ห่าง Dahon 33.9 เนอะแต่ Birdy 34 มันก็ใช้ด้วยกันไม่ได้ละ <laughs> มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งแหละ ที่คนอาจจะไม่ได้ใช้ Birdy เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังว่า Birdy เนี่ยเป็นจักรยานที่น่าเล่นอยู่ดี หล่อแล้วก็แบบหน้าตาดูดีอ่ะใครเห็นแล้วก็แบบบางคนเขาเรียกว่าขาไก่เนอะเพราะว่าเห็นไหมตรงตัวไอ้ตะเกียบหน้าเป็นทรงขาไก่เชื่อว่ามันคงไม่หายไปไหนจากตลาดไทย แต่ว่ามันอาจจะน้อยลงไป ต้องบอกว่าบูธนี้เมื่อวานผมแวะมาแล้วนะ แล้วผมไปสะดุดตาตัวนี้ ตัวนี้คือ KHS F20 T3D T3D 451 ด้วยเหรอ ใช่เหรอ ตัวนี้ล้อ 451 disc เหรอ ผมนึกว่ามันล้อ 406 แล้วเนี่ย ผมว่าเฟรมอ่ะมันทำออกมา 451 แต่ตัวเนี้ยยัดล้อ 406 แล้วพอเป็นล้อ 406 เนี่ยถ้าเกิดดูตรงตะเกียบตรงนี้นะ นี่ เขาจะเป็นตะเกียบที่สร้างออกมาให้มันแบบอ้วนขึ้นมาใส่กับตัวยางที่มันใหญ่ขึ้นได้ ตัวนี้ใช้Schwalbe Billy Blocker ตัวเนี้ยขนาด 20 คูณเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะ 2.2 ได้นะสำหรับตัวนี้ ชุดขับใช้ 105 นะ คือไม่รู้ไอ้พวกชุดพวกเนี้ยผมเชื่อว่าพอขายจริงเนี่ยมันต้องมีปรับตามแบบ ตามที่ควรจะเป็นน่ะ แต่สิ่งที่ผมเห็นนี่ คอไม่มี stem แล้วเห็นไหม ปกติมันจะมี stem ใช่ไหมอันเนี้ยเขาปรับตลาดใหม่ คอเป็นคอพับด้านในนะครับ เมื่อวานคุยกับเขาไปเขาก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นด้านในเลยหรือเปล่าหรือจะเป็นคอพับนอก แต่ตอนนี้เนี่ยมันเขาสามารถที่จะทำให้เป็นคอพับในแล้วก็พับได้ พับได้และได้เนียนขึ้น KHS ปกติเนี่ยมันมีจุดข้อเสียคือว่าเวลาพับแล้วมันไม่เนียนใช่ป่ะ แต่ไอตัวเนี้ยมันจะพับได้เนียนขึ้น แล้วก็ มันจะมาพร้อมกับแม่เหล็กตรงนี้นี่เห็นไหม ซึ่งเป็นแม่เหล็กที่ดีไซน์ใหม่ปกติแม่เหล็กมันจะอยู่กับดุมเนาะ มันจะอยู่กับดุมตัวนี้เป็นแม่เหล็กดีไซน์ใหม่ เมื่อวานผมลองพับเล่นแล้ว วันนี้คนที่ผมคุยด้วยเขาไม่อยู่เราก็ไม่กล้าแบบไปพับมั่วซั่วนะเดี๋ยวเจอว่าเดี๋ยวเจอดุเอา <laughs> แต่เมื่อวานเขาโชว์ให้ดูอยู่ เวลาพับแล้วมันแบบเนียนแล้วก็เล็กมากๆ อยากให้ตัวนี้มาขาย ตัวนี้เขาบอกว่ายังไม่สรุปนะว่าจะเริ่มขายได้เมื่อไหร่ แต่ตัวนี้ผมว่าเทรนดูดีแน่นอน เช่นเดียวกับตัวนี้ ตัวนี้คือ F20 T3D เหมือนกันเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นล้อ 451 ตัวหน้า 406 แน่นอน แต่พับแต่ยางใหญ่ใช่ไหมตัวนี้เป็นล้อ 451 เฟรมเดียวกันแบบเดียวกัน พับแบบเดียวกัน ออปชันตัวนี้คือเป็นคอปรับยกระดับได้ด้วย และ KHS เนี่ย made in ไต้หวันนะครับ made in ไต้หวันทั้งหมด นี่คือข้อดีของ KHS งานดีงานดีงานเนียน ผมเชียร์ให้ได้ใช้กันนะครับผม หวังว่าปีหน้ามันจะมีของเข้ามาเพิ่มนะ ผมก็อยากเอาเข้ามาเพิ่มนะ แต่ตอนนี้มันยังติดติดหลาย ๆ อย่างอยู่ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ปีหน้าดิปีนี้แหละ ภายในปีนี้เนี่ย คุยเขาไปแล้ว หวังว่า หลาย ๆ ท่านน่าจะได้เห็นเร็ว ๆ นี้ อันนี้คือบูธของวินซิตานะครับผม แน่นอนงานไต้หวันบูธ Winsita มาทุกปีอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็จะมีของที่แบบ มาให้เล่นตลอดอ่ะ ของเจ๋งๆมาตลอด คราวเนี้ยปีที่แล้วที่โดดเด่นเลยที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นในตัว Winsita Keeper เนาะ ซึ่งอยู่ด้านในเนี่ยแอบแอบอยู่ด้านในไม่รู้เห็นหรือเปล่าWinsita Keeper ปีนี้เนี่ยเหมือนเขาเป็นโชว์ในเรื่องของลายสินค้าที่จะแบบมีลายมีดีไซน์มีแฟชั่นเยอะๆหน่อย จะมีสีสันที่มันแตกต่างกับแบบปีก่อนๆซึ่งจะเป็นสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แนว เขาเรียกว่า Brompton ที่จะไปทาง touring เนี่ย คันนี้เนี่ยอ่ะลองดูนะ นี่ ถ้าเกิดว่าเป็น Brompton ที่จะมาทาง touring นะคันนี้มาแบบจัดเต็มมากๆเลย จัดเต็มมากๆยังไงดู คือเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่ต้องการ touring อ่ะ Winsita เนี่ยต้องเป็นแบรนด์กระเป๋าที่ทำมาสำหรับ touring ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว นี่เห็นไหม ติดตะแกรงแล้วก็มีล็อกอยู่ข้างบนด้วย ติดเฟรมคาดเฟรม ไอ้รูเล็กๆนี่เขายังหามาติดให้ได้เลยอ่ะ ลองคิดดูดิ <laughs> แล้วพอไปด้านหน้า เป็นกระเป๋าตัวท่อเขาเรียกว่าถ้วยตรงคอนะครับผม แล้วก็มีตัวแผ่นยืดออกมาเพื่อที่จะใส่มือถือได้อีกต่างหาก ด้านหน้าก็มีกระเป๋าอยู่แล้วแน่นอนสำหรับพวก Brompton นะ ตัวนี้ใส่กับ P-Line ไว้นี่ นะตัวนี้เท่มากๆ แล้วก็ Winsita Keeper แน่นอนตัวที่ผมขายดีและหลายคนก็น่าจะนี่อยู่นะครับผม แล้วก็มีอันนี้อะไรครับพี่
ผม collab กับวาเลเรียครับเป็นบาร์เซโลนาคนสเปน
อ๋อนี่ครับ
ครับเป็นกระเป๋าตะกร้า
เป็นกระเป๋าตะกร้า
ครับแล้วก็จะมีรุ่นไฟฟ้ากระเป๋า Brompton ไฟฟ้าอยู่นู่น
Brompton ไฟฟ้า
ใช่ครับ Brompton electric จะมีช่องใส่แบตเตอรี่อยู่
อ๋อ โอ้โห ออกแบบมาสุดยอด ตัวนี้ นี่วาเลเรีย บาร์เซโลนาเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะ สำหรับจักรยานโดยเฉพาะ แล้วก็ทำคู่กับ Winsita ตัวนี้เขาหล่อ หล่อมาก แม่ คือ อยากจะบอกว่า อันนี้เนี่ย แบรนด์คนไทย คนไทยต้องได้ใช้เนอะว่าง่ายๆ ถ้าเกิดเราได้ใช้ของไทย ผมว่ามันดี Made in Thailand ล้วนๆนะครับผมแล้วก็วิจิตาต้องบอกว่าตอนนี้เขาก็ดังทั่วโลกแล้วนะ <laughs> คนก็สั่งไปขายกันทั่วโลกแล้ว อยากให้ทุกคนเปิดใจเนี่ยสัมผัสกับแบรนด์คนไทยตัวนี้ก่อน work มากๆนะครับผมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อบูธหน้าอ่ะ คือจะบอกว่าในงาน Taipei Cycle Show นะครับ มันจะมีหลายงานนะ มันจะมีทั้งงาน จักรยานแล้วก็งานพวก ขายอุปกรณ์กีฬาอย่างอื่นด้วย ซึ่งมันมีของเยอะมากๆ เนี่ย มันมีหลายอย่างมากๆ ทั้งพวก อุปกรณ์ดำน้ำอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย แต่เราไปเน้นจักรยานดีกว่า อย่างอื่นไม่รู้ใครจะสนใจมั่งเปล่า แต่ว่าเน้นเรื่องจักรยานน่าจะ work กว่านะ อันนี้ชื่อว่า Velo Bike นะครับผม หน้าตาดูดีมากเลย
我们 是
This is titanium.
Yeah, titanium.
อ๋อโอ เค
The whole frame is titanium, including fork and rear triangle.
อ๋อ แล้วก็มีระบบพับได้ด้วยนะ นี่ พับเข้ามาปุ๊บม้วนหางหลังปุ๊บ แนวแนว Brompton แหละ แต่ว่าเท่ โอ้โห มัดออฟ ยังมีคนเอาเข้าอยู่ไหมอ่ะ ผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ดูแลรักษาเบรกเกียร์ น้ำมันหยอดโซ่ ตัวนี้ดีมากๆ ดีที่สุดละในตลาดตั้งแต่เคยใช้มา แต่มีคนนำเข้าอยู่ไหม ถ้าเกิดมีก็ดีนะ ผมว่ามัน ของที่เขา ให้มาเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรนะทั้งอุปกรณ์การล้างการอะไรพวกเนี้ย มันครบ แล้วมันดีดีจริงๆ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย Silicon Shine เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยที่ร้านใช้ขัดเคลือบ โหอันนี้นี่คือจบเลยนะ ทีเดียวจบเลย เออ อันนี้คือบูธจาว่านะ นี่ Jawa มันก็จะมีรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย Jawa ทำ e-bike มาค่อนข้างที่จะเยอะ คือเทรนด์ปีนี้เนี่ย เท่าที่ผมมองรอบๆแล้วนะ เป็น e-bike ค่อนข้างเยอะ ปีที่แล้วเนี่ยเป็น cargo bike เนาะ แต่ว่าปีเนี้ย cargo bike แทบจะหายไปเลย น้อยมาก Jawa จะมีตัวนี้นี่เป็น Jawa ตัวนี้เขาเรียกว่า X1 แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเฟรม ทรงเฟรมคล้ายๆกับ Jawa Area เนาะผมเดาเอาว่าเป็นคาร์บอนเหมือนกัน มันไม่มีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะ แต่เดาว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน เป็น Jawa X1 ซึ่งเป็นล้อ 16 นิ้ว ก็ เป็นจักรยานพับที่เท่คันหนึ่งเลยสำหรับ Jawa นะครับผมสำหรับตัวนี้ อันนี้คือบูธของ Roxbo นะครับผม Rock Bros คือจริงๆแล้วเนี่ย คือ Roxbo เนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะพอเคยเห็นบ้างที่เมืองไทยแล้วนะ ผมมาสะดุดตากับตัวนี้ เสือหมอบของเด็ก เสือหมอบของเด็ก ล้อนี่น่าจะเป็น 24 นิ้วนะครับผมล้อ 24 นิ้ว แล้วก็ทรงนี่คือเป็นเสือหมอบของเด็กเลย คือทำความเร็วได้แน่นอนสำหรับคันนี้นะ เป็นดิสเบรก ใช้ชุดขับ น่าจะของ L2 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไม่กล้าพูด 100% แต่เท่มากๆ เสือหมอบของเด็กคันนี้ ลูกชายผมน่าจะชอบ แล้วผมไปสะดุดตากับตัว Roxbo ตัวนี้ด้วย ที่เป็นเหมือนกับ Brompton เนี่ย หน้าตาก็ดูดีนะ หน้าตาก็ดูดีงานก็โด่งมาดูเนี้ยบ เนี่ย งานออกมาดูเนี้ยบใช้ได้เลย โอ้โห ไม่รู้ว่าราคาขายเท่าไหร่ แต่ที่สะดุดตาที่สุดคงจะหนีไม่พ้นในตัวนี้ มันคือ Dahon Boardwalk ใช่ไหม <laughs> นี่ เหมือนเดะเลยอะเหมือนเดะเลย งานออกมาดูดีเป็นดิสเบรกด้วย ทรงดูดีเป็นดิสเบรก เก็บเนียบหมด แต่เกลียดได้ตรงเนี้ย เขาทำเป็นหนังอะทำเป็นทำไมอะหนัง <laughs> เฮ้ยเท่อะ Roxbo คือผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีคนเอาเข้าประเทศไทยนะ ถูกแน่นอนคันเนี้ย ถูกแน่นอน แต่ถูกขนาดไหนนี่ไม่รู้ อาจจะมีต่ำหมื่นก็ได้นะสำหรับคันนี้ ชุดขับเท่าไหร่8 speed ถ้าเกิด8 speed อาจจะมีต่ำกว่าหมื่นนะสำหรับคันนี้นะ ดูดีมาก คันนี้รอมากรอมาก นี่ผมอยู่ที่บูธ Kyrie Kyrie เนี่ย ผมว่ามันเป็นแบรนด์ที่ทำพวกไฟทำพวกอะไรพวกนี้ได้น่ารักมากเลยนะ มันจะแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆ เรามาดูของที่เขาไฮไลท์กันอยู่เนี่ย ไอ้พวกตามเนี่ย เอาพูดตรงๆแล้ว ผมงงว่ะทำไมมีสายด้วย ผมว่ามันเป็นไฟเลี้ยว ใช่ มันต้องเป็นไฟเลี้ยวแน่นอน แล้วมีกระดิ่งในตัว เป็นปลอกแฮนด์ที่มีไฟเลี้ยวแล้วมีกระดิ่งในตัว มันจะต้องเหมือนกับตัวที่เขาโชว์อยู่ตรงนี้แน่นอน นี่ นี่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  นี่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 เห็นไหม เท่เปล่ากดปุ๊บ นี่ไฟเลี้ยว อยากจะเลี้ยวด้านนี้ก็กดปุ๊บ ไฟด้านนู้นก็จะติด เท่ว่ะ เอ้ยอันนี้เท่ อันนี้เท่แต่ว่าจับแล้วมันก็แบบงั้นๆนะเอาพูดตรงๆ จับแล้วก็งั้นๆ แต่ว่า เป็นไอเดียที่ดีนะ เป็นไฟเลี้ยวอ่ะ ไม่เหมือนใครดี แล้วก็ อันนี้นี่น่าจะเป็นไฟใส่กับพวก Brompton นะครับผม เป็นดีไซน์ใหม่นะ ตัวนี้ผมไม่เคยเห็น ปกติที่ร้านขายเนี่ย จะเคยเห็นแบบอีกหน้าตาตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ของเขา อันนี้ก็เท่ อันนี้ไฟ หน้าตาเหมือนไฟท้ายอ่ะ แต่ทำไมมันเหมือนใส่ไว้ตรงกลางก็ไม่รู้ ถ้าเกิดเราติดกับ Brompton นะ มันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม อารมณ์ประมาณนี้ ติดตรงนี้หรือติดตรงนี้ก็ได้ ไอ้ไฟนี่คงแพงน่าดู แต่สวยว่ะ สวยหน้าตาสวย หน้าตาดูดีมากๆ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นหน่อย ว่ามีอันไหนน่าสนอีก เนี่ยไฟด้านหน้าก็น่ารักเลยอะ ถามว่าสว่างขนาดไหนเหรอ มันไม่สว่างมากหรอก แล้วก็กระดิ่งตัวนี้นะ ดูนะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ เป็นกระดิ่งแบบ กึ่งโบราณอะแนววินเทจ ใครก็ต้องชอบป่ะ กระจก เฮ้ย นี่ กระจกปลายแฮนด์ โคตรหรู ดูไฟพวกนี้ก็เท่นะ พวกนี้ หน้าตาดูดี อันนี้งงอ่ะทำไมมันมีเหมือนกับสายไฟต่อ ผมว่าอันนี้ต้องพ่วงแบตอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะไม่ได้ใช้กับ แบตเตอรี่ทั่วไปนะ น่าจะไม่ใช่พวกถ่านกระดุม น่าจะพ่วงแบตอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วผมว่าเป็นแบรนด์ที่แบบมันดูดีอ่ะ Kyrie Japan เท่มากมาก ด้านนี้เป็นโซน bike demo นะครับ ก็คือ มาลองปั่นกันได้ อยากลองปั่นคันไหน ลองได้หมด <laughs> ขึ้นลง โอ้โห คันนี้เท่มาก ส่วนด้านนี้คือ Dahon นะ Dahon Vigor LT นะเมืองไทยก็มีนะครับผมสำหรับตัวนี้ แต่สีอันเนี้ย สีมันเจ๋งมากดูดิ โอ้โห แล้วก็คันนี้เป็นแฮนด์หมอบด้วย ส่วน ตัวนี้คือตัว bike demo เหมือนกัน ตัวนี้ไม่รู้รุ่นอะไรอ่ะ พูดตรงๆ เป็น Dahon เหมือนกัน แฮนด์หมอบเหมือนกัน Speed ตัวนี้ Speed GR นี่ก็เพิ่งเคยเห็น ครั้งแรกเลย เป็น Dahon ที่เพิ่งเคยเห็นมากๆ เท่ดีอารมณ์เหมือนกับ Speed P8 แหละสำหรับตัวนี้นะ แต่ว่าเป็นดีไซน์ คือตอนเนี้ย Dahon ออกแบบมาเป็น two-tone เกือบหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น Speed GR น่าจะเป็นตัวเฟรมคาร์บอนนะ เท่มาก ไอ้ตัวนี้คือด้านโซนเขาเรียกว่าอะไรนะ โซน bike demo นะ อยากจะลองปั่นคันไหนลองได้หมด แต่ต้องขอเขาก่อนนะ ไม่ใช่หยิบไปก่อน <laughs> ไม่ใช่อยู่ดีก็หยิบไป เออเว้ยเฮ้ย เจ๋งอ่ะ ผมมาที่นี่2 วัน ผมว่าค่อนข้างพอแล้วนะสำหรับผม หวังว่าทุกท่านจะชอบ คลิปที่ตัดต่อไปให้นะ พูดตรงๆเลยไม่รู้เลยว่าไอ้คลิปที่ตัดต่อจะออกมาประมาณไหน แต่ว่า เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนึง <laughs> กลับไปดูอีกทีนึง แค่ตอนนี้ผมว่าก็เหนื่อยแล้วล่ะกะว่าจะกลับไปพักผ่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ประเทศไทยเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ